ป๊าดบักเขียบมีแต่หน่วยงามๆแท้แม่
เขียบ
สวัสดีครับคุณแม่ปี
สวัสดีค่ะ
อีพ่อไปใส่ลาบังหันให้แม่แบบอยู่
ได้ล่ะไม่ต้อง
อีพ่อ อีพ่อบอกไปเก็บมาไว้นี่
แม่แม่นี่แหละแม่
ป๊าดบักเขียบพี่น้องเอ้ยเป็นกระเข่งกระตาเลยตัวนี้
แม่เก็บมั่ม
บ่ได้พ่อกันโดนมาหาอีแม่
แม่ว่าโทรเอาเอาสิได้มาเอามาเขียบไปกินแน่ก็บ่เห็น
<laughs> เห็นจังไดคนยากซ้อมอยู่เนาะ
อืม
ค่าซ้อมอยู่
ไม่ต้อง
เมื่อนั้นเอาอันนั้นมาห้อยไว้นี่เห็นอยู่บ่
เห็น
แล้วกินเอาหอยมาห้อยไว้ให้บ่มีผู้ใดอยู่เว้ย
มือใดสิกลับนี่
กลับไสมันมันสิได้กลับไสจักเทื่อเด้อนี่ค่าซ้อมค่าหยังอยู่นี่
ที่ว่า บ่ค่าบุญข้าวสากครับเอามาถุงมา
ป๊าดเบิ่งดูล่ะ บักเขียบอยู่เฮือนผมก็มีอยู่แต่ว่ามันหังหน่วยบ่ใหญ่ปานนี้แม่แม่
<laughs>
นี่นี่โอ้ยมันสุกแล้วตัวน้อยนี่พี่น้องเอ้ยบักเขียบคืองามแต่นี่
นี่แหละ นี่กระสุก
สุกแล้วสุกแล้ว
อย่า
อีแม่ปีโทรเอิ้นเขามาเอาบักเขียบบ่เพิ่นว่าบ่ได้เข้ามาหาแต่ดนแต่นานเพิ่นว่า
สุก
ก็เลยว่าเออเอาเอาเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งนำซั่นดอกบางทีล่ะพี่น้องมีแต่หน่วยตาตีๆหน่วยใดมันสุกก็คัดออกตัวแม่เฮา
อืม
มันกินบ่ทันไหนนี่คัน
บ่ทั้งทั้งแต่บ่สุกมันมีแต่ทึ่งทึ่ง
บ่สุกบ่ นี่เห็นบ่นี่นี่บ่สุกจังได๋นี่เนี่ยเนี่ยทับแล้วเนี่ยทับแล้วนี่
แม่นบ่ ทับหรอบ่
เนี่ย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 บ่สุกซะทีมันมาเขียบปิดออกมามื้อเดียวก็สุกได้เด้เพราะว่ามันไหนเห็นบ่นั่น
แม่นมันนี่ล่ะเนาะ
มันตาตีคักแล้วแม่เนี่ยพี่น้องเป็นตาหวานคักเนาะแม่เนาะ
อืม หวาน
เดี๋ยวสิเอามาบ่มกินนำ
อืม
ตัวใดมันสุกกัดนี่ครับพี่น้องครับ
อืม
พุ่นอีพ่อกำลังต่อยอีกอยู่แม่นบ่ทางพุ่นได้เบิ่งนำอีพ่อก่อนเอ้าเนี่ยใส่ละถุงคือว่าถามถุงถุงถุงเอาถุงหน่วยตาตีตีพี่น้องจะไปบ่มไว้กินหลายๆมื้อ
เอาไปบ่ม เอาไว้ได้กินหลายมื้อ
แต่ว่าคันมันสุกไล่กันกินบ่ทันนี่หลีได้แม่
แม่น
บักเขียบเฮานี่
แม่ว่านี่
อืมสวัสดีครับคุณพ่อโอ้
ต่อยใส่ข้าวสาก
บ่เห็นหน้าเห็นตาแต่ดนแต่นานคันบ่โทรนำก็สิบ่ได้เข้ามาว่าติ <laughs> เพี้ยต้นบักเขียบเพิ่นน่ะพี่น้องว้าดโธ่หลายหลายหลาย
นกกับพ้องกัน
ดกคักปีนี้ต้นของผมมีแต่หน่วยน้อยๆแม่พ่อบ่คือจังบักเขียบแค่นี่ <laughs> มันดกโพดอยู่ห้องอยู่เฮือนผมก็ดี
นี่ละนกกินกับพ้องกัน
พู้นน่ะป๊าดโธ่
กระแตกินกระรอกกิน
กะลอกกระแตเนาะ
เนี่ย
พู้นน่ะมีแต่หน่วยพู้นน่ะโอ้ยพู้นน่ะป๊าดอาสบายสบายอยู่พุ่นพี่น้องพุ่นใช่ล่ะ
โอ้ยต่อย
พู้นอาสบายอยู่พุ่นหน่วยหนึงพุ่น
นี่ว้าวต่อยว่าห่างแตกปลาแตกไปเลย
เออ ป๊าดบักฮงก็เป็นตาตำแซ่บแต่นี่
พลอยพลอย
เนาะ
ต่อยเอาบ่
บ่บ่บ่โอ้ยหลายอยู่สำนักงานหลายหลายเอาไปมันก็สิเหี่ยวสิถือเสียดายมัน
โอ้
เอ๊ะตกแหละมีหน่วยนี่ไหมพี่น้องบักเขียบเด้อครับเด้อตาตีๆหน่วยงามๆจังสีมันก็ได้เลยเด้อนี่พ่อเนาะ
ได้
เนี่ย
มื้อนี้ได้เบิดแล้วนี่
เพราะว่าคันเฮาเก็บไว้หลายมื้อมันก็สิ
พอดี
พอดี
กินบ่ทันเป็นนี่
พอท่านอีหลีล่ะแม่เอ้ย
แม่ว่าต้อย
สำนักงานก็สิพากันซ้อมล่ำ ล่ำล่ำอันอีหยังบุเดือนนั่งสิบสองนี่ล่ะ จะว่ามันโทรมานำเนี่ยไปฟ้าวเข้าไปเด้อนี่ แวะมาหาอีแม่ก่อนสะดอกเห็นมันโทรนำ โอ้ยเนาะ มันสุกแล้วมันกินบ่ทันบางแต่แม่นบัดเสียบเลยพี่น้องมีแต่หน่วยตาตีเบิดเลย
เอามือเศร้ายังเต็มขี้ดินอยู่มันตกเหียลง
บ่ อีแม่ว่ามื้อเช้าเต็มขี้ดินอยู่ซั่นพี่น้อง
แม่เลยเก็บ
อ๋อโตเพีย <laughs> เหลือแต่ขวัญหน่อยนี่
โยนลง
ใส่ได้แม่ถุงมา ถุงมาให้ลูกนี่นี่ สิเก็บค่าต้นสู้พี่น้องเบิ่งนี่ครับในบักเขียบ มีแต่หน่วยงามๆอีพอเราบ่ต้องอันต้อยดอกว่า
ใจไปใจนั่น
แล้วลูกสิเก็บเอาเลยนี่ เนี่ย บ่ต้อยดอกพ่อบ่ต้อยดอกยุ่งหลาย เพียแม่นบ่เทียบตัวนี้ ตาตีโมยูไม่ยี่อยู่นี่ พอหน่วยนี่แฮงคักแม่เอ้ยแตกละสุกแล้วหน่วยนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่น้องเบิ่งหน่วยนี่ก่อน ปู้ยอยู่ทางพี่แฮงคัก ดงบักเขียบอีพ้อโต้งแม่ปีพี่น้อง พูดน่ะแตกเบิดเลยพ่อ ครับพ่อ ปาโถ อันหน่วยดิบมันเดี๋ยวลูกสิเก็บใส่ใส่ละหน่วยนี่แม่ ใส่ละใส่ละนี่ครับพี่น้องครับหน่วยนี่ ปื๊ด นี่พี่น้องเบิ่งเอาโลด แตกพญาเลยครับหน่วยนี่ อ๋อโถหน่วยใหญ่แห้งพอ
กินดูดูกินดูเลย
เนาะ แต่มันแตกว่ะ นี่พอนี่นี่หน่วยหนึ่งพอปุ้ยหน่วยนี่
หวานหวานเด้ นี่ก็สุกแล้ว
พี่น้องเอ้ย
สุกคักบาด
ปาดเถอะ ยังแข็งอยู่แต่ว่าบ่บ่วิดขึ้นนี่ ขึ้นนี่เลยเละเลย
เต็ม
ปาดจะพูดให้แตกเอง <laughs> เฮ็ดจังได๋ล่ะเสียดายมันได้บัดนี่พี่น้อง อีแม่อีพ่อเราก็บ่ค่อยสนใจแล้วว่ามันหล่นที่เบิดเฮ็ดจังไดล่ะเฮา
แม่เอาบ่ถึงแม่
เอาบ่ถึงปะนะ
งต่อย
พี่น้องเอ้ยตาลิตน
ไม่
แต่เสียดาย
ต่อย
แม่เราว่าเอาบ่ถึงปะนะ เบิ่งดูล่ะ
อืมเดี๋ยวมันหยุดลง
เฮ็ดจังไดล่ะเฮาสิเอาถึงบัดนี่
เอาไปหมูกินน้ำ
แต่เสียดายเนาะ มีแต่หน่วยงามๆพี่น้อง
เอาว่าท่าน
เนี่ยซุปมันโลนมันหยังนี่ อ้าวน่ะกินละทางนี่จบๆแล้วนี่ ป๊าดโธ่ ยุ่งคือหลายแท้แม่
ยุ่งหลาย อันฝนตกมันก็กิน
มันโลนถิ่มกะสนั่น
แม่น
กะลอกกะเตียกินกะสนั่นแม่กะเบื่อจ๋อก็มี
อืม กินบ่ทัน
โอ้ยเป็นตาหวานขนาดพี่น้องเอาเอากินแม่กิน
หวาน เจ้
อีแม่เราว่าเก็บบ่ทันดอกมันโลนถิ่มเบิดมันก็เลยโทรนำให้มาเอาบักเขียบไปไว้เอาไปกินได้เด้อเขาสำนักงานไปทีมงานกินน้ำแนวว่าซั่นว่า เมื่อนั้นเขามาก็บ่เห็น
บ่เห็นก็บ่เอา
เว้าและฟ้าว <laughs> เขาสิซ้อม พุ่นน่ะเต็มถุงบักใหญ่เลยจังได๋บัดนี้ จะได้สิไปกินท่านไปโบมไว้เนาะ
อืม
มันบ่ทันสุกคัก
โอ้ยบ่บ่มอมมืออื่น
มื้ออื่นนี่แหล้วมันสิเละเบิดล่ะเพี้ยต้นหนึง
ปาดแตกแตกแตก
เออ
เอานั่นมาเรา
อีพ่อว่าแตกเบิดแล้วว่าสันต้นนั่น
ต้นนี้ต้นนั้นยังโยดนก
นี่นะ
โอ้ย
มันบ่เห็นทำใดสำนึงใบมันบังเนาะพ่อ
แม่นคุณนี่
เออ
อัน
อันนี้สุกไป
อยู่โดนก็อะไรยุ่งมากกัด
แม่นแม่นแม่นยุ่งไหลไปออก
นี่ได้มันยังแม่นบ่
เอาสิเดี๋ยวมื้อใดว่างๆลูกจังสิเข้ามาใหม่พ่อซะก่อนมื้อนี้ มันสิได้ไปซ้อมน้ำเขาเทิงยุ่ง
สุกบ่
บ่เอาไว้นี่ล่ะซั่น <laughs> เอาไว้แม่งเบื่อๆจั่ว แต่ว่าข้าวเดียวก็สุกได้ล่ะแม่ มันมันมันแบบว่ามันเต็มที่แล้วนะ
โอ้ยแม่ว่า
ปาดหน่อยนี่แม่เบิ่ง
โอ้ยเป็นหยังคือบ่เข้ามาหาแม่เนี่ย
ปาดหน่อยนี่แม่ขาวจานพันเลยหน่อยนี่
ใช่ล่ะ อยู่สูง
นี่นี่นี่
พูดเหรอ
บ่สูงเลย นี่หน่วยนี่แซ่บเลยแนวนี่
เอาว่าเอา เอาว่าสิ
เดี๋ยวหาหม่องเอาก่อนนะจะได้เสียวได้
เอาเก็บไปมื้อเช้านี่ให้ย่า
<laughs>
มื้อเช้านี่เก็บสองเที่ยวเด้อนี่
บ่
แม่น
โอ้ยเที่ยวแล้วกะตา เที่ยวแล้วกะตาซักผ้าบักไง เอานี่ละเอาเสียไปบ่มไว้ถ้ากินมันสุกก็จังสิมาสู่ทีมงานน้องๆลูกๆกิน
แม่น
แต่ว่าคันกินบ่ทันดอกจังไดก็กินบ่ทันแท้ๆ
แต่ว่า แม่ยังสิกินโลดนี่
อืมมันแตกแล้วโอ้ยมุดมุดแม่มุด
มันมันสุกแล้วเด้
นี่ล่ะตัวมันอันนี้ ตัวใดมีมุดนะคอออก มันมีเพียเนาะ
มันมันมีเพียต้นนึง
คันมีเพียนี่มันมันสิ
มันมีหมด
มันสิล่ามตัว จังว่า เอา ได้แล้วบักเขียบบาดนี้สิเข้าสำนักงานไปซ้อมน้ำหมูก่อน ขอบคุณแม่ปีนะครับเดี๋ยวมีแนวแสบๆเสียมาสู่กินอีก <laughs> เมื่อนั้นเขามาเนาะกินมาหายบ่เห็น
โอ้ย
ก็เลยหอยไว้
เพราะว่าสิอยากกินข้าวปุ้นอยู่สิอัน
บ่ โอ้ยข้าวปุ้น
น้ำยา
อยู่สำนักงานมีซูมือข้าวปุ้นนะ
อืม
อืมเอาไปแล้วลูกเข้าไปก่อน
จ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับหักเพียงแม่ปีพ้อโต้งคือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเด
คือ้เก่าคือเด
อ นะครับเพิ่นิเอื้อนมาเอาว่าเขียบสิเขาไปซ้อมนางสิบสองพะนะบะเขากำลังโทรนำอยู่เดี๋ยวนี้ไปจวด
ม